คือต้องบอกอย่างนี้ว่าคนบอกว่าซูเปอร์คาร์โคตรแรงเลยชนยังไงก็ตาย ผมบอกก่อนนะว่าถ้าแรงแล้วไม่ได้มาตรฐานอ่ะมันไม่ได้ออกมาอยู่ในสายตาผู้คนแน่นอน
อย่าลืมนะนี่รถระดับ
ก่
World Class นะ
อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยผมบอกให้นะแม่งชนเละไม่รู้กี่คันแล้ว
ครับ ครับใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนบอกว่ารถแม่งโคตรกระจอกเลย30 ล้านชนปั๊บแม่งขาดครึ่งเลยไอ้เหี้ยซ่อมเนี่ย
แต่คนขับรอด
คือคุณคิดนะเครื่องแม่งหนักไป100 โล เวลาคุณชนน่ะน้ำหนัก100 โลอยู่ข้างหลังคุณพร้อมจะมาบี้คุณน่ะ เขาเลยออกแบบให้แม่งขาดไปเลย
ครับ
พอชนปุ๊บเปี้ยงแม่งขาดไปเลยกระจายไอเนี่ยจะได้ไม่ไปทำผู้โดยสารเพราะผมจะบอกว่าคุณอย่าคิดว่ารถขนาดนี้ชนแล้วต้องกลับมาซ่อมคนรวยเขาคิดแค่ว่าเขาขับแค่นี้ถ้ากูชนกูต้องไม่เป็นอะไรเพราะอันนี้มันคือ
ใช่
พูดไม่ได้ให้หน้าหมั่นไส้นะบางคนเขาใช้อันนี้เป็นของเล่นของเขาเขาต้องการขับสนุกสนุกแล้วก็ปลอดภัยเหมือนที่คนเล่นเฮ้ยถ้ามีเงินก็อยากจะไปขยับ ไปเล่นรถยุโรปถ้างบน้อยหน่อยแต่อยากซิ่งก็เล่นรถญี่ปุ่นก่อนคือมันมีข้อดีแตกต่างกัน
ที่เราจะเห็นคลิปว่าโหแม่งแบบไอ้เหี้ยรถแม่งเป็นชิ้นเป็นเศษ
แลมโบผมเห็นแล้วบ่อยแลมโบชนแม่งกระจายเลยโอ้โหแม่งแบบทำไมแม่งขาดครึ่งเลยไม่ได้ชนแรงนะ
แต่คนขับรอด คนขับเดินไปแดกกาแฟแล้ว
ใช่แรงไม่แรงอ่ะ คุณไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ
ครับ
รถมันรู้ตัว ว่ามันเข้าแบบนี้ระบบที่ออกแบบมามันต้องหักแบบไหนมันต้องพังยังไง
ครับ
ใช่มัน ไฟเลี้ยวก็อยู่นี่ ซ้าย นี่หมดบางคนบอกเฮ้ยเรากล้าอะไรทำไมรถแม่งไม่มี
ใช่ครับ
ครับ XO Special ฉบับนี้นะครับก็จะเป็นรถที่เรียกว่าโคตรพิเศษจริงๆนะครับคำว่าซูเปอร์คาร์ยังน้อยไป
ครับ
เราจะเรียกว่าเป็น
ครับ
hypercar ก็คือแบบเหนือกว่าซูเปอร์คาร์โคตรแรงมหาศาล
ครับ
นะฮะแล้วก็มาอยู่กับน้องเอิร์ธนะครับหนุ่มรูปหล่อสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่พีครับ
เอิร์ธช่วยแนะนำคันนี้หน่อยครับว่าเป็น Ferrari รุ่นอะไร
Ferrari รหัส SF90 Stradale นะครับผม
ข้อพิเศษของรุ่นนี้
เขาเป็น Ferrari ที่ผสมไฮบริด
ก็คือเป็นซูเปอร์คาร์ไฮบริดรุ่นแรกของเฟอร์นั่นเองเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเฟอร์ก็จะพึ่งเครื่องยนต์
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
NA ซะเยอะ
ใช่เพราะว่าจริง ๆ แล้วว่าคือ SF90 ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ อยู่หัวแถวในชาร์ตตารางเขาเลยใน Ferrari ทุกรุ่นน่ะ
ครับ
ลูกเขาก็คือ 296 GTB ก็จะคล้ายๆกัน แต่อันนั้นจะถือว่าเป็น gen ที่เล็กกว่า แต่อย่าง Ferrari SF90 เนี่ยเครื่องไฮบริดแล้วขับ 4 ด้วย
ขับสี่ด้วย
ใช่เพราะว่าปกติแล้ว
อ๋อ
Ferrari คือจะต้องสไตล์แบบพยศขับ 2 นู่นนี่นั่น
เลื้อยไปเลื้อยมาปัดไปปัดม่า
ใช ตัวนี้คือเหมือนมันจะฉีกเลย แล้วแรงม้าก็คือที่เครื่องยนต์เนี่ย 700-800 ม้า
ครับ
ที่มอเตอร์ไฟฟ้าอีกก็ 200 เกือบ 300 ม้า
ครับ
รวมกันก็ประมาณ1,000คือสำหรับบางคนว่าเฮ้ยพี่เรียกผิด คันนี้มันไม่ใช่ซูเปอร์คาร์คันนี้มันไป hypercar หรืออะไร คือผมว่ามันแล้วแต่ความเข้าใจ
อ่าฮะ
อะอย่างซูเปอร์คาร์เนี่ยคือรถที่แรงม้าเยอะๆซีซีเยอะๆเราเรียก
ครับ
supercar hypercar คือในทางเทคนิคความเข้าใจเนี่ย
แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคน
hypercar คือต้อง1,500ขึ้นไป อย่างพวก Bugatti Chiron หรือว่าพวก
ครับ
Koenigsegg Pagani แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าผมว่าแล้วแต่ความสะดวกดีกว่า
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็คือเรียกง่ายก็คือซูเปอร์คาร์คันหนึ่ง
โอเคอันนี้คือ standard นี่คือประมาณออกมาแล้วเนี่ยพันม้า
standard คือออกมาก็โกงเพื่อนเลยพันเลยพี่
ครับ
พันเลยขับ 4 ออกตัวโดดเป็นกบเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ไฮบริดด้วยขับสี่ด้วยก็ไม่ต้องคุย
ใช่ครับ
ขับง่ายด้วย
เพราะ ขับง่ายมากคือถ้าเกิดว่าเราปลุกเขาขึ้นมาเนี่ยเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยบางคนงงนะเอ้าไม่มีเสียงอะไรเลยวะคือมันก็เหมือนรถบ้านเลย
แม่สตาร์ทติดปะวะอะไรเงี้ย
ใช่มันก็คือมันเข้าโหมดไฮบริดก่อนเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ยินเสียงเราก็เลือกโหมดเขา
อ่าฮะ
ให้เป็นสปอร์ตเขาก็จะตึมติดขึ้นมาอะไรเงี้ยบางคนน่ะจะชอบติดภาพว่าโอ้ยซูเปอร์คาร์มันขับยาก
ครับ นี่ อ่า
จะขับไปเที่ยวในเมืองไปกินกาแฟกับแฟนหรืออะไรมันขับยาก แต่คืออันเนี้ยมันผมยอมรับเลยว่าขับง่ายมาก คือความเป็นตัวตนของเฟอร์ก็เยอะ เพราะว่าเฟอร์อ่ะสุดท้ายแล้วคนจะมองว่าเฟอร์คือแบรนด์ที่หรู รถต้องแบบผู้ใหญ่จะไม่ใช่แบบ ดิบกระแทกกระทั้นเหมือนแลมโบ
มาเหมือนแม็กอะไรงั้น
หรืออะไรอย่างนี้แม็กก็จะออกแนวเป็นเหมือนแบบ เด็กซิ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ครับ แล้วตัวพื้นฐานเครื่องยนต์
พื้นฐานเครื่องยนต์ก็คือใกล้เคียงกันหมดเลยครับ 488 F8
ครับ ครับ
488 Pista
ครับ
คือก็จะเป็นเครื่องนี้เลยเป็น V8 Twin Turbo
อ่า ครับ
อาจจะปรับเปลี่ยนพวกอุปกรณ์ข้างในนิดหน่อยหรือว่า
ครับ
ECU นิดหน่อย แต่คือพื้นฐานเดียวกัน ตัวนี้พิเศษกว่าก็อย่างที่บอกก็คือมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไป คือตอนนี้เขายังเดิมอยู่
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นคือผมก็สั่งของแต่งไปละ
ครับ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวก็พอ ล้อกับท่อมาผมก็จะจูนเพิ่ม ออปชันคันนี้มันเต็มหมดทุกอย่างขาดแค่ล้อ เพราะว่าคือรถบางคันเนี่ยถ้าคุณมี plan ในหัวก่อน คุณจะใช้เงินถูก แต่ถ้าเกิดคุณดุ่มๆเข้าไปเลือกออปชันเต็ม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 อย่างเดียว ไม่ใช่แบบว่าแบบนั้นผิดนะ แบบนั้นมันก็ได้สำหรับคนที่ชอบแบบ
ครับ
complete car ออกจากศูนย์เลย หรือว่าจากแบบ
อ่า
authorized dealer เลย มันก็ได้ แต่สำหรับบางคนที่เขาไม่พออย่างพวกผมเงี้ย ผมรู้อยู่แล้วว่าพวกผมซื้อมาหรือลูกค้าผมซื้อมา เขาทำอีกแน่นอน
ล้อกูก็ต้องเปลี่ยนอะแน่ๆ
เปลี่ยนแน่นอน
part ต้องเปลี่ยน
ท่อก็เปลี่ยนแน่นอน part ก็ทำแน่นอนถ้าภาษามันมาคือทำแม่งหมดอะ
ท่ออีกอ่า อ่าใช่ใช่
ยกเว้นแบบโอเค เปิดเครื่องเปลี่ยนอะไรอย่างนั้น เพราะว่าพื้นฐานพวกนี้คือเขาดีอยู่แล้ว
ครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกกี่ม้าละ
คือ reflash อย่างเดียวผมพูดได้เลยว่า1,200 1,100กว่าต้องเห็นอะ
คือสะกิดนิดเดียวก็ออกมาแล้ว
คือร้อยหนึ่งที่เพิ่มสำหรับรถพวกนี้คือแม่ง
นิดเดียวนิดเดียว
น้อยมากนิดเดียวเขี่ยนิดเดียวก็คือ100ตัวแล้วครับใช่ครับ
ครับ
ตอนนั้นชั่งใจว่าจะเอาล้อตัวคาร์บอนของ SF90 เลยดีไหม แต่ว่า เราชั่งน้ำหนักแล้วด้วยกับราคากับ performance ที่ได้ เราคิดว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าในมุมเรานะ ไม่ใช่ว่าล้อเดิมเขาไม่ดีนะ
อ่า
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวมีดราม่าผมแค่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นในหัวผม ผมก็เลยไม่เอา
ครับ
ก็เลยไม่ config ล้อมา ท่อโอเคก็ปกติ แต่ภายใน option อะไรคือเต็ม max ถ้า Ferrari ผมก็พยายามไม่ใช่ว่าแต่งตามแคตตาล็อก แต่ว่าของแต่งบางแบรนด์อ่ะถ้าอย่างเช่น Porsche หรือ Porsche ก็จะต้องเป็น Tech Art
Tech Art
Novitec เขาก็จะดังเรื่อง Ferrari
อยู่ที่เจ้าของรถเขาจะ customize รถที่เป็นรถที่ตัวเองต้องการใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ อยู่ที่ว่าคุณอยากจะให้เขาเป็นยังไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในหน่อย
ได้ครับ
โคตรล้ำบอกเลยครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวพาไปลองสตาร์ท SF90 นะครับ มาถึงปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอค่อนข้างที่จะ ผมพูดตรงผมเข้ามาตอนแรกผมนั่งงงอยู่แป๊บหนึ่งคือปุ่มแม่งเยอะไปหมด
อืม
<laughs> เต็มไปหมดนะครับ แต่คือเขาจะบอกรายละเอียดหมด คือรถพวกนี้มันค่อนข้างที่จะฉลาดมาก คือเขารู้ตัวหมดว่าระบบเขาเป็นยังไงตรงไหนเขามีอะไรผิดพลาดแปลกไหม มันจะบอกหมดมันเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์แล้วอ่ะ
เป็นมอนิเตอร์นะ
ใช่ครับอ่ะอย่างเงี้ยบางทีเราเข้ามาพอเรามานี่มันก็จะขึ้นโชว์ status ของรถว่าสถานะรถเป็นยังไงบ้าง เราสตาร์ทก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีบิดกุญแจ push start อะไรนี่โบราณเลยนะ อันนี้คือ touch screen สตาร์ทเลย
ครับ
เราก็กดค้างไว้ เหมือนเข้ามาในยานเลยหุ่นยนต์เลยแต่
อืม
เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันงงเพราะว่านี่คือพร้อมขับแล้ว แต่มันเป็นไฮบริด ถ้าเราอยากให้ดังเราก็กดตรงนี้ ดังแล้ว
อ่า
รอแป๊บหนึ่ง เนี่ยก็ติดละ ถ้าเราอยากกลับให้เป็นไฮบริดเราก็กด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็จะตัดกลับไป แต่อ๋อ เดี๋ยวมันต้องชาร์จเนี่ยบางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นตามใจสั่งเรา คือแบตมันก็อ่อน บางทีมันก็ต้องชาร์จตัวมันเอง ตามหลักแล้วเราจะต้องคอยเสียบชาร์จเหมือนโทรศัพท์อะไรแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ชาร์จ เราให้เขากินไฟในระบบไปเรื่อยๆ มันก็จะหายไป เราก็ต้องมีการชาร์จแยกเขาด้วย แต่ถามว่าถ้าไม่ชาร์จเลยได้ไหมก็ได้
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ดีมากเท่ากับเราเสียบชาร์จ เพราะระบบเขาออกแบบมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่ชาร์จเลยมันก็เหมือนกับขับรถไฮบริดทั่วไปก็แบตเตอรี่ก็อาจจะใช้ไฮบริดก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่อะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่แบตก็ไม่เต็มใช่ครับ
ใช่ โอเค
เนี่ยเห็นไหมพอเขาได้ที่ของเขาเขาตัดเอง
ครับเฮ้ยนายจะทันสมัยไปไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพอเรากดสั่งเดี๋ยวพอเขาคำนวณอะไรของเขาเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็ติด เนี่ยเห็นไหมแบตมันไม่มี เห็นไหมครับลองดูหน้าจอเนี่ยแบตมันศูนย์เลยเนี่ย เมื่อกี้มันยังมีอยู่หน่อยนึง เนี่ยแล้วก็หน้าจอความล้ำของเขาที่ผมบอกคือเนี่ย มันเป็น touch screen หมดแล้วอะเลือกทุกอย่างคือเลือกจากพวกนี้ได้หมดเลย คือพวกรถแข่งหรือรถซูเปอร์คาร์บางคนถามว่า ทำไมมันปุ่มมันเยอะแยะไปหมดทำไมมันไม่ไปกระจายเขาไม่ได้ต้องการให้คนขับเนี่ยเอามือออกจากพวงมาลัยเลย เพราะทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถกดได้หมดว่าอย่างว่ามันก็คือรถบ้านเนาะมันก็จะมีแซมแซมออกมาบ้างแต่อย่างฟอร์มูล่าวันรถทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมด
ครับ
ไฟเลี้ยวก็อยู่นี่
อ่าฮะ
ซ้ายนี่อยู่นี่หมดบางคนบอกเฮ้ยเราก้านอะไรทำไมรถแม่งไม่มีก้านอะไรเลยปัดน้ำฝนไม่มีครับนี่อยู่นี่หมด ปัดน้ำฝนเนี่ยคุณใช้มือแค่2นิ้วอ่ะแต่คุณ control รถได้ทั้งคันเลย
ครับ
จะไฟจะเนี่ยเปิดไฟสูงจะกดรับโทรศัพท์จะเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมนูฟังเพลงที่ปัดน้ำฝน
อืม
สตาร์ทเครื่องคือเพียงแค่ละสายตาหรือละมือออกจากพวงมาลัยไม่ออกจากพวงมาลัยด้วยซ้ำนิดเดียวคือคุณกดได้หมดเลย
ก็เป็นเรื่องของ safety ด้วยเนาะ
บางคนงง ใช่ครับเพราะว่าการที่บางคนบอกว่าโถก็แค่ขับไปไม่รถพวกนี้บางทีความเร็วสูงๆคุณก็ไม่ได้อยากละสายตาไปกดนู่นกดนี่หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้อันตราย
เราต้องอยู่แบบนี้เราชายตาบางทีคนคล่องๆเนี่ยไม่ต้องมองเลยเราใช้มือกดได้เลย
ก็คือพูดง่ายคือถ้าคนซื้อรถมาเนี่ยก็ต้องฝึก
ก็ต้องฝึกใช่เพราะว่าบางทีก็จะงงแบบเอ้ยการไฟลงไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนอะไรอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่
อ่า ฝึกต้องให้ชินรถก่อน
ใช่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 นิดนึงครับ
เรียกว่าลูบๆคลำๆให้มันคุ้นมือ
ขนาดผมขับบ่อยๆบางทีผมมาผมก็นั่งงงปุ่มไหนอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยเกียร์ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
แล้วไปไงอ่ะ
นี่ครับเกียร์ถ้าอยากไปเหยียบเบรก แล้วก็ตบได้เลย
อ่า
ถ้าอยากเข้าเกียร์ว่าง
ตบสองงานพร้อมกัน
ตบสองอันพร้อมกันใช่ครับ
ครับ
แค่นั้นเลยครับซูเปอร์คาร์หลายๆคันเป็นระบบ
อ่า
แบบนี้หมด แลมโบก็เป็นใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นระบบอิตาลีใช่ไหม
ใช่ครับเฟอร์ตอนแรกตบคู่ไม่ได้เฟอร์เพิ่งมาตบคู่ได้
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ
อ่า
488 หรือ F8
ครับ
เพราะอย่างพวก 430 อะไรตอนนั้นยังตบคู่ไม่ได้เข้าเกียร์ว่างไม่ได้เนี่ยก็มีเกียร์ถอยหลัง auto manual เนี่ยเพียงแค่ปลายนิ้วเนี่ยแค่เขี่ยแค่เนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอยากถอยหลัง เนี่ยถอยหลังแล้ว
ครับ
กล้องตัดไปที่กล้องหลังแล้วเห็นไหมครับ
ต้อง
เนี่ยก็มี auto เนี่ยอยาก manual อันนี้นี่ผมอยากให้เห็นเขามีรายละเอียดเวลากดเป็น manual ดูนะดูไฟที่นี่นะ ผมกดเป็น auto นะ มันจะเป็นไฟวิ่งแบบฟิปเนี่ยดูมันเท่มากเลย
นั่นน่ะ
แม่งมันคือศิลปะผสมยานยนต์แล้วพี่คือพวกซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ
ไม่มีครับเป็นรถ
ใช่ครับไม่ค่อยอย่ามองว่ารถแพงแล้วต้องมีอะไรเยอะ
ครับ
อันนั้นมันไม่ใช่ point ของเขา point ของเขาคือเขาต้องการสร้างรถซูเปอร์คาร์ ที่เหมือนรถสนามแล้วขับบนถนนได้
ครับ
มันเหมือน track to road อะ
เลยเป็นคำว่า Stradale ที่แปลว่าถนนใช่ไหมครับ
Stradale มันเอามาจากอะไรมันก็อย่างที่พี่พีบอกพวกนี้มันมีหมดผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ยถ้าพี่พีไม่พูดเนี่ย
ครับ ครับ <laughs>
ใช่เพราะพวกนี้เขาก็จะมีอย่างพวกแบบ แลมโบจะมีชื่อรุ่นของเขาเขาจะมีเหตุผลเขาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันจะเป็นเหมือนแบบ
ครับ อ่า sport seat
เพราะว่า bucket seat คือรถ track รถสนามที่มันแบบ
ปรับไม่ได้อะว่างั้น
ปรับไม่ได้แต่นี้คือก็ปรับได้แต่ถามว่าปรับยังไงก็ปรับมือครับ
ครับ
<laughs> เบาะเป็นล้านนะพี่
ควรปรับมือฮะ ควรปรับมือครับเพราะว่ามันคือ lightweight ถ้าเป็น่ไฟฟ้ามันไม่ได้อารมณ์
ใช บางคนบอกว่าเฮ้ยเบาะธรรมดา มันมีไฟฟ้ามันต้องแพงกว่าดิวะไม่ใช่ครับ ซูเปอร์คาร์จำไว้เลยครับยิ่งแม่งลำบากมันยิ่งแพง
ถูกต้อง
คืออันนี้คือพูดเล่นๆแต่คือทำไมเขาแพงเพราะว่าหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นคาร์บอนหมดเลย
ครับ
คือผมกล้าพูดเลยนะเบาะตัวนี้ถ้าถอดออกมาผมว่ายกมือเดียวรอด
อืม
แต่คุณลองเทียบกับเบาะรถบ้านที่มันเป็นระบบมีปรับไฟฟ้ามีนู่นมีนี่
โอหลังแอนอะ
โหตัวหนึ่งประมาณ20โล
จ้าประมาณนั้น
เนี่ยแต่ตัวเนี้ยประมาณ6โล7โลนะเต็มที่ก็10อะผมว่า
ไม่น่าถึงไม่น่าถึงตามความคิดผมนะ
ประมาณนั้นใช่แต่ถามว่าบางคนบอกหุยแล้วเบาะมันเป็นแบบนี้มันนั่งสบายไหมผมบอกเลยว่าโคตรสบาย
สรีระมันได้
ใช่เขาเรียกว่าสรีระมันได้คือเบาะมันดูบางมันดูแบบนั่งยากแต่จริงๆแล้วนั่งสบายครับใช่ครับ
ใช่ คือพวกนี้เขาคำนวณหมด
ทุกอย่างที่เราเสียตังค์ไปคือมันมีผลครับถ้าอย่างความแพงอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยถ้าถามว่ามันเป็น manual 100% ไหมมันไม่ได้เป็น manual 100% มันจะมีลิฟต์แต่แค่ฝั่งคนขับนะ
ครับ
ฝั่งผู้โดยสารไม่มีฝั่งคนขับจะมีเขาเรียกว่าลิฟต์ยกความสูงเนี่ยเดี๋ยวผมยกให้ดู
ปั๊บ
แค่นี้ครับประมาณ
ครับ
2-3 แสน ได้แค่นี้
แต่จริงๆผมว่ามันก็สำคัญนะเพราะว่าสรีระแต่ละคนไม่เท่ากัน
สำคัญเพราะว่า ใช่เพราะว่าบางทีเรานั่งสรีระบางทีถ้ามันยกสูงยกต่ำไม่ได้ลดมูลค่าแพงก็ขับไม่สนุก
ใช่มันไม่เข้ากับเรา
เพราะ position เราไม่ได้ใช่ครับใช่ครับ
จูนไม่ได้
ประตูอะไรก็เป็นคาร์บอน lightweight หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม จบกันที่เครื่อง
ใช่ครับ ทำไมมันแรงนักแรงหนา
พันม้า
พันม้าอยู่ในนี้
บนรถซุปเปอร์คาร์กับที่เราเคยเห็นอาจจะไม่เหมือนกันนะ
นี่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบว่า ผมประทับใจนะว่ามัน เสียเงินแล้วมันได้อะไร นี่ผมประทับใจมาก แม่ง50 ล้านแม่งต้องใช้มือ
นี่เป็นไง โช้คฝากระโปรงไม่มี เนี่ย
50 ล้าน 50 ล้านทำไมแม่งบางคนบอกมันง่อยอย่างนี้แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจ concept เหมือนที่ผมบอก
ครับ
ต้อง lightweight ต้องเบาตัดแม่งทุกอย่างออกที่แม่งสบายอ่ะ
ครับ
<laughs> ให้แม่งลำบากไม่มันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าการที่คุณใส่มอเตอร์หรือใส่ระบบเข้าไปบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยแม่งนิดเดียวลองคิดดิไอ้นี่ก็ใส่ไอ้นั่นก็ใส่ไอ้นู่นก็ใส่มัดรวมกันเอาของแม่งมากองแม่งเป็น10โลเป็น100โลมันแตกต่างแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วว่า
เป็นร้อยนะ เป็นร้อยนะ
แม่ง มันพัฒนาขึ้นอ่ะแล้วมันดีขึ้นคืออะไรไหมครับจุดศูนย์ถ่วงของรถ
ครับ
เครื่องหัวใจแม่งลงไปต่ำใช่นี่ปกติมันจะอยู่ระดับฝ่ามือนี้มันจะอยู่ระดับฝ่ามือนี้
ใช่ปกติมันจะลอยแถวๆนี้ มันจะประมาณนี้ ใช่
เห็นเลยว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาพัฒนาเขาต้องการให้ downforce หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงของรถมันต่ำลง
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆว่าปกติแล้วถ้าผู้ชมทางบ้านนึกไม่ออกว่ามันสูงขนาดไหนปกติเครื่องมันจะอยู่ประมาณระดับถ้าคนมายืนข้างรถมันจะอยู่ประมาณเอว
นี่ต่ำมากเลยนะ ครับ
ตอนนี้มันลงไปเกือบหัวเข่าอ่ะ
อืม
ถือว่าเตี้ยมาก
ครับ
ห้องเครื่องเห็นไหม มันเป็นงาน art แล้วมันศิลปะหมดแล้วแต่ก่อนรถมันจะเก็บไม่สวยเดี๋ยวนี้มันจะเก็บสวยหมด คาร์บอนอะไรที่เขาเก็บได้เขาเก็บรวมหมดแต่บางสิ่งบางอย่างอะอย่างนี้คนถามนี่ไอ้สายไฟนี้ทำไมไม่เก็บอันนี้มันคือพวกสายที่วัดพวกแรงดันท่อไอเสียหรือพวกเขม่า มันจะต้องแยกออกมามันเก็บไม่ได้แต่ที่เหลือเห็นไหมครับเราไม่มีเห็นนะสายหัวทงหัวเทียนคอยอะไรคือเขาเก็บเรียบหมด
ครับ แล้วก็เรื่องของโครงสร้างด้านหลังนะครับเอาจริงๆนะผมว่ามันก็คือกึ่งกึ่ง
ครับ
space frame มาแหละแล้วก็ออกแบบให้ข้างหลังในเวลาสมมุติว่าเรา service เนี่ยให้สามารถปลดเครื่องลงมาได้ง่ายๆด้วย
ใช่ ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเนี่ยอยู่ด้านบนหมายความว่า แม่งก็ต้องติดไอ้คานนี่แล้ว
ครับ
เนี่ยไอ้คานที่ผมชี้นะเนี่ยสองอันอ่ะให้ดูง่ายๆเนี่ย นี่ติด จะลงยังไงนู่นนี่ service ยากบางคนบอกว่าหูย service ขนาดนี้แม่งยาก ไม่ยากครับเข้ารถขึ้น hoist เขาปลดล่วงลงมาเลย
ง่ายดี
ไม่ใช่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เลยผมถึงบอกว่าทุกสรีระเขามีผลหมด
ครับ
เขาก็ต้องคิดหมดทำไมเอาไอ้นี่มาไว้ตรงนี้เอาไอ้นี่มาไว้ตรงนี้ทำไมฝานี่ต้องเป็นรูแบบนี้ เขาคิดหมดไม่ใช่ว่าแบบเติมเติมมันไปไม่มีครับ
เนี่ย
ผม
ฝาระบายลมเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยฝนตกน้ำเข้าเครื่องไม่เข้านะข้างล่างเขามีลิ้นระบายน้ำด้วย
ใช่ครับ ไม่มีมีครับคือเนี่ยต่อให้จอดแล้วเอาน้ำเทลงไปเนี่ย
สาดลงไปเลย
มันไม่ได้เข้าไปในเครื่องแบบนี้มันมีทางออกรูน้ำของเขา
มีทางเดรนของเขา
ใช่แล้วอีกอย่างบอกว่าเอ้ยแล้วมันเป็นไฮบริดมันโดนน้ำได้ไหมคือคิดง่ายๆครับหลอดไฟบ้านเราก็โดนน้ำได้ตอนฝนตกพวกนี้เขาก็มีระบบของเขาป้องกันหมดใช่เขาซีลหมดแล้วอะไรหมดแล้วใช่ครับไม่มีปัญหา
เขาซีลมาแล้ว นี่ก็เป็นเพียงส่วนคร่าวๆนะครับส่วน
คร่าวๆโอ้โหได้พูดจริงๆพูดเยอะครับ
มันเยอะเพราะว่ามันมีระบบ traction มีอะไรนั่นนู่นนี่ซึ่งแบบ
เยอะเยอะ ใช่ใช่
AI ก็เข้ามา control เราแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ control เราทั้งหมด
ใช่ใช่คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนตอนนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีที่กำลังแข่งขันกัน
ครับ
มวยคู่ชัดๆเลยก็ Lambo ตัว Huracan EVO
ครับ
วิศวกรของ Lamborghini เขาก็บอกว่าจิกกัด McLaren ว่าคุณแม่งระบบคุณแม่งหุ่นยนต์เกินไปรถคุณแม่งปรับเนี่ย traction ให้มัน drift ได้คนขับรถไม่เป็นแค่ไปเลือกในหน้าจอเนี่ยคุณสามารถ drift รถได้เลยนะ
ครับ
แมคคาเรนเนี่ยสามารถสั่งได้เลยว่าเอาท้ายออกกี่เปอร์เซ็นต์ คือคุณขับไม่เป็นอ่ะคุณสาดโค้งไปเลยอ่ะ คุณ drift สวยเลยใช่
มันล็อกให้เลย
วิศวกรของ Lamborghini ก็แซวแมคคาเรนว่าแบบของคุณมัน AI เกินไปของผมนี่ Huracan EVO นี่ drift smooth จริงผมก็ไปลองนะก็นั่งกับพี่พีทก็ลอง drift เลย มัน smooth จริงเราคันเร่ง100แต่รอบมันแบบ รอบมันตัดให้เราเลี้ยงมันไม่ได้ตัดตัดอย่างเงี้ยมันเลี้ยงให้รถเราสวย
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายความว่าไอ้นู่นดีกว่าอย่าดราม่านะเพราะสิ่งที่ผมพูดจากประสบการณ์จริงเพราะผมขับรถเยอะ
โอเคครับแล้วก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน XO Special Issue นะครับที่นำเสนอซุปเปอร์คาร์แบบระดับบ้าพลังนะครับต้องขอขอบคุณน้องเอิร์ธ
ครับผม บ้าพลังบ้าพลัง ขอบคุณครับครับขอบคุณพี่ๆมากขอบคุณทุกคนมากครับฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอไปบุกบ้านหน่อยนะแบบ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปบุกเต็นท์บุกครับได้ครับถ้าผิดถูกอะไรก็ขอบคุณด้วยครับขออภัยด้วยครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับ ครับขอบคุณครับนะครับ